ยงไหมคะ ล้างเครื่องกาแฟ แล้วก็ป้าแหม่มก็ดูในซื้อขนมปัง ซื้อผักมาด้วยผักอะไรคะเนี่ย baby lettuce ผักกาดหอมนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กิน ทำให้กิน กันตายก่อน หิวมาก ตอนนี้ไม่นึกถึงแล้วแคลอรี่ จัดก่อน ให้เอาน้ำใส่เนี่ย ดูสิไม่ได้ทำพักหนึ่งก็ลืมแล้วค่ะ เอาน้ำใส่แล้วก็ ใส่ approximate 400 boiling water แล้วก็ทิ้งไว้2-3นาที แล้วก็รินน้ำออก โอเค 2-3นาทีนะ โอเค เมื่อกี้ต้มน้ำยังเอ่ย มันจะเท่าไหร่แล้วเนี่ยบ่ายโมง บ่ายโมง 35ยังไม่ได้กินข้าว เนี่ย Thai style noodle bowl นะคะไม่รู้เป็นยังไง น่าจะเผ็ดๆหน่อยนึง โอ้ลืมกดน้ำร้อน โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวจะซื้อนี่มาด้วยค่ะ ยากิโซบะ เคยกินนานแล้วล่ะ นี่เป็นขนม มันเราเป็นขนมของเราเนาะแต่ว่าเขาใช้ทากับอะไรไม่รู้ค่ะเป็นอาหารเช้าอะทากับชื่ออะไรเดี๋ยวไปไว้ไหนไม่รู้ค่ะ เป็นสีดำๆอ่ะกลิ่นเหมือนกะปิ <coughs> กลิ่นเหมือนกะปิบ้านเรา เขาจะทาเนยก่อนค่ะ แล้วก็ทานั่นอ๋อ Vegemite Vegemite เขาจะกินเป็นอาหารเช้ากัน แต่เราก็กินเป็นขนมนะซื้อส้มมาซื้อแอปเปิลเขียวมาเผื่อเวียนหัวคลื่นไส้จะเป็นลมก็กินเขียวๆเปรี้ยวๆส้ม ของขึ้นราคาเยอะเลย นี่ซื้อนี่สติ๊ก เป็น แบบเหมือนเนื้อบดอะค่ะ เหมือนเนื้อบดแล้วก็ เขาทำเป็นแท่งใช่ไหม นี่ก็จะบอกว่า hot ก็คืออย่างเผ็ด ถ้าแบบก็จะมีเผ็ด มีไม่เผ็ด แล้วก็มี กลางๆ หิวจัดซะหน่อยเนาะ เป็นคล้ายๆเนื้ออัดแท่งอะค่ะเนื้อบดอัดแท่ง หิวอ่ะ หมูบด ยังไม่รู้ทำอะไรซื้อมาก่อน วันนี้นั่งแท็กซี่อย่างกับแม่เลี้ยงเลย นม อันนี้โอ๊ต ทำจากข้าวโอ๊ต ปักแบบนี้ 4 ลิตรเลย ไม่ไก่ค่ะ 16 เหรียญ 16 เหรียญ52 เซนต์ คูณ 25 ไปค่ะ ไก่ถ้าแบบว่าไม่มีกระดูกนะคะ เอาโยนไปก่อน โยนไปก่อน แกะให้ดูว่าช็อปอะไรมามั่ง เอาเท่าที่จำเป็นก่อน เน้นผักค่ะ ผักอีกแล้ว เนี่ยไปที่ห้างนี้มา เนี่ยค่ะ LD เขาก็จะมีโบรชัวร์อย่างเงี้ย มีขายสารพัดเลยนะ เสื้อผ้าก็มีเครื่องสำอางมีหมด นี่กระเทียม กระเทียมเนี่ยค่ะ 75 บาท 3 เหรียญ มี 3 หัว <laughs> มะเขือเทศ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ รู้ว่าชีสนี้ 200 อันนี้ พาสต้าสลัด 4 หรือ 5 เหรียญเนี่ย อันนี้อันละ แตงกวานะคะไม่รู้แตงชื่ออะไรพันธุ์อะไร1 เหรียญเหรียญ50อะค่ะเหรียญ50ก็37.50 บาทประมาณนะคะ โอ้ ลืมลืมลืมเอาผักไปให้ใครเน่าเสียอยู่นี่ ไปทำปุ๋ย ซื้อใหม่มาแล้ว ลืมทิ้ง หัวหอมแดง 4 เหรียญ100หอมใหญ่หอมแดงใหญ่หั่นง่ายดิ เขาเรียกอะไรนะคะ บ้านเราเรียกอะไรหอมแขกใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้3 เหรียญหรือเปล่าไม่รู้3หรือ3.50จำไม่ได้ เขาให้บิลมาแหละแต่ไม่รู้ไว้ไหน นี่มาด้วย มันฝรั่ง เวลาหน้าหนาวนะ บ้านเราก็ไปหมูกระทะ บ้านเขาก็ทำอะไรร้อนๆ แต่ปกติเขากินอะไรร้อนอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ ไก่แบบนี้ ซื้อไก่แบบนี้มา อันนี้ 15 เหรียญ 300 กว่า อบเองอีกต่างหากแต่มันไม่มีนี่นะคะ มันไม่มีอะกระดูกนะเอากระดูกออกแล้ว ไข่ก็ขึ้นราคา นี่150อย่างถูกแล้วนะคะ เนี่ย เป็น700 กรัม ก็คือจะคละเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่เขาจะชั่งให้มันได้700 กรัม เมื่อก่อนอย่างเงี้ย3 เหรียญ3 เหรียญ50เต็มที่นะคะ ตอนนี้6 เหรียญ นี่ก็ทำปุ๋ยไป ผัก ไก่คงต้องทำวันนี้เลยมั้งเนี่ยถุงมันรั่ว หมดแล้วค่ะ เนี่ย ซื้อไปหมดไป 140 เหรียญ ได้แค่นี้ค่ะ เหมือนเมืองไทยเลยนะ เดี๋ยวน้ำร้อนใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึงนะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าสัก 2-3 นาทีเนาะก็รินออก เราก็ปิดไว้ก่อน ระหว่างนี้ก็กินเนื้อบดอีกสักแท่งหนึ่ง มีที่ไว้ไหมเนี่ย หิวมากๆ เดี๋ยวเราก็จะวางไว้นี้ก่อน โอ้ ที่มันต้องแช่เย็นก่อนนะ ตู้เย็น พวกนี้เอาไว้ก่อน เหนื่อย เดี๋ยวกินก่อนค่อยมีแรง เอาดูได้ซื้อชีสมาอีกลืม เก่ากล่องเบ้อเร่อเลยชีสมันเก็บได้นานนานนะ หลายเดือนเลยอะเพิ่งซื้อลืมไป ซื้อมาอีก นี่ค่ะ <laughs> นี่แหว่งยังไม่ได้ครึ่งเลย นี่มาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องมาไปให้ใคร ให้ลูกเขา บางอย่างก็ลืมทิ้ง รีบไป ได้แค่นี้ อะไรมาก อันนี้ก็ชีสน่าจะเสียแล้วล่ะ เสียแล้ว นมก็เหมือนกัน นมเปิดยังไม่รู้เนี่ย ถ้ายังไม่เปิดก็ยังไม่เสีย ยังไม่เปิดก็ ถ้ายังไม่เปิดก็นู่นแน่เดือน 12เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเปิดหรือยัง เปิดแล้วก็เสียแล้ว ไม่แน่ใจไม่เอาค่ะ ทิ้งเลย โอ้เดี๋ยวไปรดต้นไม้ดีกว่า ต้นไม้ชอบกินนม เดี๋ยวชงกาแฟ ล้างเครื่อง ไม่อิ่มกับเนื้ออัดแท่งเนี่ยค่ะ <laughs> ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว เอากระดาษรองก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะทำ พักเหนื่อยก่อน ลืมค่ะนึกว่าหันกล้องไปทางที่เดินแล้ว โอ้ ไหนอะเครื่องไปไหนหมดแล้วล่ะ อ๋อ นี่ เป็นอะไรไม่รู้เครื่องมัน นี่เราก็จะไปนั่งกันที่โต๊ะตรงโน้นนะคะ คลิปนี้ยาวเลย นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ ปกติก็จะมีพวกเนื้อหมูเนื้ออะไรที่แบบต้มๆไว้เนี่ยอบๆไว้อะไรเงี้ยมาใส่ ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย อย่างนี้เลย ล้วนๆเลย กันตายเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ 17-18 นาทีแล้ว เดี๋ยวลองชิมก่อนแล้วจะบอกว่ายังไง แล้วค่อยปิดคลิปนะคะ หอมดี คล้ายๆพะโล้ค่ะ เพราะเขาบอกบาร์บีคิวเนาะ กลิ่นคล้ายๆพะโล้ แต่ความที่มันแห้ง แต่อร่อยค่ะ เนี่ย ถ้ามีหมูมีอะไรใส่ด้วยนะ มันก็จะอร่อยเลยแหละ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ